เมื่อเช้านี้ไปส่องพี่ป๊อปปี้ พี่ป๊อปปี้ก็ขายว่าซั่น มายามใดเห็นแต่เบ็ด <laughs> สักพักลงแล้ว <laughs> มื้อเช้าไปบ้านพี่ป๊อปปี้เจอพี่สีบาน พี่สีบานก็ขายเห็นแต่กบเห็นแต่เบ็ดเพิ่นว่า <laughs> ธรรมดาแล้วนะครับบ่ได้ไปไส เอาแต่กบเอาแต่กระรอกเอาแต่คันเบ็ดนี่มาขายเฮ็ดคลิปลง <laughs> สิไปเฮ็ดกับคงกับข้าวคือสิบ่ได้แหล้วเนาะครับ ยามมื้อเช้าก็พู้นนะ ตื่นแต่ตี 5ออกจากบ้าน6 โมงไปส่งแม่บ้าน ก็มาเฮ็ดงานเลยเนาะครับบ่มีเวลา ก็สิมีแต่เบ็ดแต่กบกระรอก พอได้ลงคลิป พอได้ไลฟ์สดเนาะครับ <laughs> ช่วงนี้บ่มีคลิปอื่นเลยบ่มีทำกับข้าวบ่มีไปเที่ยว พอได้ลงคลิปส่งที่อยู่ <laughs> พอได้ไลฟ์สด <laughs> หายากนะครับคลิปคุมื้อจักสิเฮ็ดคอนเทนต์อิหยัง แม่นขนาดป้าดม ไปอยู่เรื่อยๆ ก็บ่จักแนวสิเฮ็ด <laughs> นี่ก็ลงเบ็ดไว้สองคันเนาะครับ อันนี้ก็เหอะให้ปลาส้นเนาะครับ นี่ก็เป็นบ่อตกเล่นนะครับ บ่ได้ตกจริงจังเนาะครับ อยู่ที่ทำงาน อันนี้ก็อยู่แถวเซ็นทรัลพระราม 9 เนาะครับ ข้างหลัง อันนี้เห็นยอดนี่คือตึกจีเนาะครับ เนี่ย ตึกจีเซ็นทรัลพระราม 9 อันนี้ก็ตึกสร้างใหม่เนาะครับ อยู่หม่องนี้แหละ เนี่ย ทางด่วนก็อยู่ทางนั้นนะครับ ทางด่วน ทางด่วนที่ผ่านมา สนามบอลก็อยู่ข้างหลังเนาะครับ หม่องนี้ก็เป็นข้างหลัง อสมท นะครับ ช่อง 9 ที่อยู่หม่องนี้เนาะครับ แถวนี้ก็ผังเมือง แยกผังเมือง เซ็นทรัล เซ็นทรัลพระราม 9 เนาะครับ ตึกเนี่ย ตึกเซ็นทรัล ต้นตะขบ ขมบ่ บ่นะครับ บ่ค่อยขม ต้นตะขบนะ เพราะว่ากระรอกก็มากินคู่มื้อเนาะครับ พุ้นน่ะ อยู่ทางเทิงก็มีอีกต้นหนึ่งนะครับ พุ้นน่ะ มันยังมืดๆ จักหน่อย อยู่ทางเทิงก็อีกต้นหนึ่งนะครับ อยู่ใต้ต้นมะม่วง มะม่วงสามฤดู ออกตลอดนะครับ มะม่วง สวัสดีครับพี่วรรณลีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่มาให้กำลังใจนะครับ สวัสดี 5 ล้านดวง